สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้ผมจะมาแนะนำสาม step เพื่อรับหอกเทพ The Catch นะครับ Step ที่ หนึ่ง ทำ quest เพื่อเปิดระบบตกปลา แล้ว quest นี้ก็จะให้เบ็ดเริ่มต้นเรามาใช้นะครับ เบ็ดจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เบ็ดนี้เป็นเบ็ดที่เป็นเบ็ดเริ่มต้น และเราสามารถใช้ได้ยาวๆ เบ็ดของเมืองต่างๆ ยังไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนะครับ แล้วเขาก็จะให้เหยื่อมาทั้งหมด สี่ อันนะครับ ก็คือ สี่ ชนิดนี้อย่างละ สิบ ชิ้น เพราะงั้นในอย่างละ สิบ ชิ้นมันไม่พอใช้นะครับ เราก็จะไปเข้าสู่ step ที่สอง step ที่ สอง ก็คือการทำแปลนเหยื่อ แปลนเหยื่อนั้นหาซื้อจากไหน ก็คือหาซื้อจากตรงนี้ครับ เป็นร้านค้าที่เป็นร้านแล้วก็มีรูปปลานะครับ สัญลักษณ์แบบนี้ นี่คือการแลกของเกี่ยวกับการตกปลานะครับ แล้วก็มาที่เมืองมอนสแตทตรงนี้นะครับ แล้วเราก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ เขาก็จะมีร้านค้าให้เราซื้อนะครับ สามชิ้นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เป็นการทำเหยื่อที่สำคัญ ใช้ปลาสีส้มตัวนี้ สาม ตัวต่อหนึ่งแปลนนะครับ เพราะงั้นทั้งหมดเราต้องไปตกปลาตัวเนี้ยเก้าตัวนะครับ ส่วนปลาตัวนี้เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย ผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับ อ่ะ ผมก็จะมาแนะนำการตกปลาคร่าวๆสั้นๆนะครับ อย่างจุดนี้ผมมาจุดที่เป็นปลาสีส้มนะครับ เราก็มาตกไปเลยนะครับ เราก็ใช้เหยื่อนะครับให้ถูกต้องนะครับ เหยื่อเนี่ยมันจะมีหลายชนิดนะครับ ว่าปลาตัวไหนต้องการเหยื่อไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้นะครับ อย่างอันนี้ผมจะมาตกปลาสีส้มนะ ปลาสีส้มเนี่ยใช้อาหารตัวนี้นะครับ เป็นเป็นก้อนสีส้มๆนี้นะครับ แล้วก็ตกไปเลยนะครับ กดคลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วเราก็ให้เบ็ดเนี่ยให้เหยื่อนะครับ อยู่ใกล้ๆปากปลาปลานะ อย่าให้ไปแบบติดปลาอย่างนี้เลย ปลาจะหนีนะครับ เราต้องประมาณนี้นะครับ อ่ะ ไป แม้ปลาจะสนใจนะครับ รอสักพักหนึ่งเนี่ย อ่ะ เราก็จับเลยครับ อ่า เมื่อเราได้ปลาแล้วเนี่ย เราก็เก็บอย่างนี้ให้ได้ครบเก้าตัวนะครับ เราก็จะทำแปลนในการทำเหยื่อได้นะครับ เมื่อเราแลกแปลนมาแล้วเนี่ย เราก็กดใช้แปลนแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาที่เครื่องเล่นแร่แปรธาตุตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างๆเนี่ยนะครับ จะเป็นการทำเหยื่อนะครับ เหยื่อจะมีทั้งหมดสี่ชนิดนะครับ ก็คือชนิดนี้ ชนิดนี้ ชนิดนี้นะครับ แล้วก็ชนิดที่สำคัญคืออยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เอาไว้ตกปลาหลายๆตัวเลยที่เกี่ยวกับการทำ The Catch นะครับ แต่ว่าเหยื่อที่ทำยากที่สุดนะ เพราะว่าใช้ซากุระบูมนะ ใครเคยอัพ Ayaka จะเข้าใจว่ามันเก็บยากนะ เพราะว่ามันมีน้อยนะ แล้วก็ต้องใช้ตัวไฟฟ้าในการไปช็อตมันนะ แต่ว่ามันใช้ทำครั้งหนึ่งเนี่ยมันได้สิบอัน ทำสักสิบอัน ทำสักสิบครั้งก็ได้ร้อยอันและร้อยอันนี้ก็เหลือเฟือแล้วครับนะ แล้วก็ต้นไม้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพืชอยู่แถวแถวหลี่เย่นะครับ ก็อยู่แถวแถวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ อยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้อยู่ดีฮัวมาดเนี่ยแถวเนี้ยเพียบเลยนะครับเนี่ยตรงที่ผมวงวงตรงนี้นะครับ แล้วก็ อาหารตัวอื่นเนี่ยทำง่ายนะครับ ก็ควรที่จะทำติดติดไว้นะครับ นี่เป็นพวกหนอนนะครับ แล้วก็เป็นพวกอาหารปลานะครับ พวกนี้พวกนี้ทำง่ายนะ เห็นไหมเป็นพืชทั่วไปนะครับ มีให้ซื้อด้วยซ้ำนะบางอย่างนะ เป็นพืชทั่วไปนะครับ พวกนี้ทำง่าย เราก็ทำให้ติดติดตัวไว้สักอันละร้อยสองร้อยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เตรียมพร้อมในการที่จะไปตกปลานะครับ Step ที่สาม ตกปลาเพื่อจะมาแลกหอกและแลกที่ทำขัดเกลานะครับ ที่แลกหอกและขัดเกลาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ ที่เมืองอินาซุมะนะ เดินขึ้นมานิดนึงนะครับ จะมี warp ตรงนี้แล้วเราก็ warp ลงตรงนี้แล้วเดินลงมานิดนึงนะครับ จะมี ร้านเกี่ยวกับการตกปลาอยู่นะครับเราคุย เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีให้แลกเป็นหอก The Catch นะครับ แล้วก็ที่ทำขัดเกลาทั้งหมด สี่ อันนะครับ ปลาที่เราต้องตกเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ก็คือจะเป็นปลาม่วงตัวนี้นะ เป็นปลาม่วงที่หายากสุดแล้วนะตัวนี้เพราะว่ามีจุดเกิดแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีอีกทั้งหมด สี่ ตัวก็คือเป็นเหมือนปลาไหลนะครับ สองสีนะครับ แล้วก็เหมือนอันนี้เป็นปลาบู่ทองนะ สองสีเหมือนกันนะ ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ส่วนปลาม่วงเนี่ยจะใช้ทั้งหมดอันนี้ หก ตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ สาม สาม ตัว สี่ ครั้งก็จะเป็น สิบสอง สิบสองบวกหกก็จะเป็น สิบแปด นะครับ ทั้งหมด สิบแปด ตัว แล้วก็ ปลาตัวนี้นะครับ อันนี้ใช้แค่ ยี่สิบ ตัว อย่างละ ยี่สิบ นี่คือจบนะครับ เพราะว่าเราแลกหอกมาแล้ว ส่วนปลาบูทองเนี่ย สองสีนี้เนี่ยใช้อย่างละ สี่สิบ ตัวนะ เพราะงั้นเนี่ยค่อนข้างหนักเลยในการที่จะทำ The Catch ผัดห้านะครับ ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์กันว่าเราต้องตกที่จุดไหนบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าปลาที่เราตกเนี่ยต้องใช้เหยื่อประเภทไหนบ้างนะครับ สี่ประเภทนี้ตามภาพนี้เลยครับ ปลาตัวแรกเลยก็คือปลาม่วงตัวนี้นะครับ จะเป็นปลาแลนะครับ ปลาตัวนี้เกิด เวลาเกิดเนี่ยผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าน่าจะเกิดมากกว่าหนึ่งวัน เพราะว่าผมไปตกมาแล้วเนี่ย พอพ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วผมไปตกอีกทีนึงเนี่ย ปลาก็ยังไม่เกิดนะครับ แล้วปลาตัวนี้ใช้ทั้งหมด สิบแปด ตัวนะครับผม ปลาตัวต่อไปก็จะเป็นปลาไหลสองสีนี้นะครับ ปลาตัวนี้เนี่ยเกิดเวลาเกิดประมาณหนึ่งวัน แล้วก็ ใช้ทั้งหมดสีละ ยี่สิบ ตัวครับ และปลาอีกตัวหนึ่งที่เราต้องตกก็คือปลาบูทองสองสีนี้นะครับ ปลาตัวนี้ใช้เวลาเกิดหนึ่งวันเหมือนกัน แล้วก็ใช้ทั้งหมดสีละ สี่สิบ ตัวนะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ